อลังการงานใหญ่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง หก กันยายนนี้ ขอเชิญเที่ยวงานเกษตรทองผาภูมิ กระตุ้นเศรษฐกิจภูมิภาค สนองนโยบายรัฐบาล ณ บริเวณสามแยกทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ภายในงานละลานตาด้วยสินค้าราคาถูกมากมาย สินค้าโอท็อปเลือกซื้อพืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับ มหกรรมเฟอร์นิเจอร์ ของกินของใช้ครบวงจร และสวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงาน อย่าลืมอย่าพลาด ยิ่งใหญ่จัดใหญ่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง หก กันยายนนี้ เที่ยวงานเกษตรทองผาภูมิ กระตุ้นเศรษฐกิจภูมิภาค สนองนโยบายรัฐบาล ณ บริเวณสามแยกทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เครพีเอ็นเตอร์ไพรส์จัดใหญ่ไม่ไปไม่ได้แล้ว